Yellow ออกมา orange นะก็เนี่ยออกมาทาง red orange ค่ะผิวมีความแดงนิดหน่อยมีความส้มนิดหน่อยนะคะเนี่ยมาทางประมาณสองอันนี้นะคะถ้ามองในกระจกนะคะประมาณสองสีนะคะ
คิดว่าตัวเองเหลืองมาตลอดคิดว่าตัวเองเหลือง
ถ้าถ้าเหลืองมันจะเป็นอันนี้เห็นไหมว่ามันไม่ใช่ค่ะทีนี้
ใช่ใช่ค่ะ ติดมันนิดเดียว
โอเคอ่ะถ้านี่ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราลองมันแห้งนะคะแล้วก็ลองใช้นิ้วเกลี่ยๆแบบปกติว่าปกติเราทาแค่ไหนสักบริเวณหนึ่งใช่ค่ะ
ใช้แค่พักเลยนะคะ
หรือทำตรงนี้ก็ได้นะคะ
มันจะเป็นประมาณนี้
โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามันกลับแป๊บนึงแต่ณตอนนี้มันยังไอ้นี่อยู่ นะคะแต่ว่าเนี่ยตรงนี้โอเคเลยนะ cushion แต่ประเด็นก็คือถ้าทาหน้าตรงนี้ก็ต้องทาคอด้วยนะคะส่วนตัวคิดว่ามันรู้สึกจะค่อนข้างขาวเยอะไปนิดนึงค่ะอาจจะต้องใส่ความแดงเข้าไปอีกหน่อยนะคะ น่าจะพอได้แล้วเริ่มแดงขึ้นกล้องเห็นใช่ไหมคะโอเคลองดูค่ะเอาใส่อีกแก้มเห็นไหมแค่นี้เห็นชัดเลยมีขอโทษนะคะมีความเนียนใกล้เคียงกับผิวที่ออกแดงอมส้มมากกว่าด้านนี้ที่จะดูขาวแล้วมันจะดูวอกเกินไปนะคะ